การประกอบหุ่นยนต์ขบวนการเซนไตในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการประกอบหุ่นยนต์ DX Daizyujin จากขบวนการจูเรนเจอร์ในปี 1992 ให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะสัตว์ทั้ง 5 ตัวที่มารวมร่างกายเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็จะมีสีแดงนะฮะที่เป็นไทแรโนซอรัสนะฮะสีดำที่จะเป็นจูแมมมอสนะฮะสีเหลืองที่จะเป็นตัวไทเกอร์เซเบอร์หรือเซเบอร์ไทเกอร์จำชื่อแม่นๆไม่ได้แล้วนะฮะส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะคือไทรเซราทอปแบบตามชื่อห้วนๆเลยนะฮะและตัวสุดท้ายเป็นสีชมพูนะครับก็คือพูทูเทราโนดอนนะฮะไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะและก่อนที่เราจะไปทำการประกอบร่างตอนนี้ผมขอคืนร่างก่อนเพราะว่ายืนในร่างหุ่นไดจูจินมานานแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตถอดชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ผมได้ทำการคืนร่างให้สัตว์ทั้ง 5 ตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้หน้าตาสัตว์มาประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูเท่ๆนะฮะ ส่วนดาบเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมมันวางแบบนี้ก็มันไม่มีที่เก็บแล้วนะที่เหลือเราก็เก็บได้เท่าที่มันจะเก็บนะส่วนดาบก็ตั้งไว้ทื่อๆอย่างนี้เลยไม่รู้มันโผล่มาได้ไงนะในเรื่องผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะเจ้าไดโนเสาร์สีแดงตัวนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าไทแรนโนซอรัสนะฮะก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่หน้าตาเนี่ยโคตรเท่นะฮะจุดขยับของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีทางด้านส่วนหัวตรงนี้เลยนะฮะที่สามารถงับเป็นฟันง่ำๆแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็ตรงแขนเล็กทั้งสองข้างนะฮะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะฮะตรงขาก็สามารถขยับได้นะฮะนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงปลายเท้าก็ขยับได้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่ขยับได้ก็คือตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเราจะขยับมันจะมีอยู่2แบบก็คือการขยับแบบนี้แบบแรกแบบที่2คือการเก็บไอ้น่องตรงนี้เข้าไปก็คือเราต้องกดปุ่มดำๆนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขยับนะนี่เห็นไหมมันจะขยับได้นะเราอย่าไปขยับมั่วๆซั่วๆแบบไม่กดปุ่มดำๆนี้นะหักนะผมบอกก่อนอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆที่ควรจะรู้ไว้ก็ดีนะฮะแล้วก็ตำหนิประจำของตัวนี้เลยที่ชอบเจอส่วนใหญ่นะครับก็คือปลายหางสีแดงๆนี้คือจะชอบหายนะฮะต้องดูให้ดีนะเวลาซื้อแล้วก็หายเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะแต่ถ้าหายแล้วไอ้ตรงนี้มันหักก็คือลำบากนะเพราะว่าถ้าเราซื้อหางมาเราก็น่าจะต่อไม่ได้แล้วนะเวลาซื้อก็ดูดีๆด้วยล่ะแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็จัดมาได้นะฮะสำหรับทีเล็กที่หางด้วนแล้วก็ตัวล็อกหางหักนะฮะและสำหรับวิธีการประกอบร่างเป็นหุ่นของตัวสีแดงนะฮะเดี๋ยวผมจะทำไปทีละขั้นตอนนะฮะขั้นตอนแรกก็คือการพับเท้าตรงนี้ขึ้นไปแบบนี้นะฮะให้ปิดประมาณนี้แล้วก็ขยับเท้ามาแบบนี้นะฮะทั้งสองข้างเลยนะฮะก็สตาร์ฟไว้แบบนี้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะจัดท่าไว้แบบนี้นะฮะส่วนหางนี้ก็ไว้อย่างนี้ประมาณนี้นะฮะเรายังจะไม่ประกบเข้าไปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนอื่นๆอีกนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะนำพวกส่วนขามาให้ดูก่อนนะฮะสัตว์ตัวที่2นะครับสีเหลืองตัวนี้นะครับก็คือเสือเขี้ยวดาบนะฮะชื่อมันน่าจะชื่อว่าเซเบอร์ไทเกอร์นะฮะหน้าตาของเสือเขี้ยวดาบก็เป็นเสือเขี้ยวดาบธรรมดาที่ จุดขยับจุดอะไรก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะฮะจุดขยับของเจ้าตัวนี้ก็จะมีทางด้านฟันตรงนี้ที่เป็นเขี้ยวนะฮะสามารถขยับได้ทั้งสองข้างเลยนะฮะแล้วก็ขาหน้านะฮะที่สามารถขยับได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ขาหลังที่ขยับได้แบบนี้ทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็หางก็สามารถขยับได้แบบนี้ วิธีการทำเป็นเท้าเลยก็คือง่ายๆนะฮะตอนแรกตอนเป็นโหมดเสือก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันดับแรกเลยนะฮะให้เราน่าจะเก็บเขี้ยวไว้แบบนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราคว่ำลงมันอาจจะโดนพื้นได้นะฮะแล้วก็แบบนี้แล้วก็งอขึ้นแบบนี้กล้องอาจจะไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ไม่รู้จะปรับยังไงมันโฟกัสอ่ะแล้วก็ขาทำมาแบบนี้ขาหน้านะมันก็จะเป็นเท้าหุ่นยนต์แบบนี้ส่วนขาหลังเราก็พับเก็บไปแบบนี้นะทั้งสองข้างเลยหางเราก็พับเข้ามาไว้ตรงนี้นะ โอเคก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเสือนะฮะจุดที่ต้องระวังของเจ้าเสือตัวนี้ก็คือมีแค่อย่างเดียวก็คือเวลาซื้อก็สังเกตฟันดีๆนะฮะว่ามันครบหรือเปล่านะฮะเพราะว่าบางคนขายเนี่ยฟันอาจจะหักไปซี่หนึ่งบ้าง2ซี่บ้างก็ดูกันให้ดีๆนะต้องสังเกตดีๆจริงๆนะอ่ะเราก็ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปทำตัวถัดไปกันสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวที่3นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะที่มีชื่อเรียกว่าไทรเซราทอปนะฮะจุดขยับของเจ้าตัวนี้คือแทบจะไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าขามันไม่มีนะมันเป็นเหมือนล้ออะไรสักอย่างคล้ายๆแบบล้อรถถังอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู detail รอบๆนะฮะก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นี่ตรงเท้าก็จะมีล้อแบบนี้นะฮะมันจะไม่มีขานะตัวนี้ขามันก็คือเป็นหน้าตาขาแต่ว่ามันขยับไม่ได้เหมือนตัวไอเสือเขี้ยวดาบนะฮะสิ่งที่ต้องระวังเลยของเจ้าตัวนี้นะครับจะมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะฮะที่ผมเจอมาส่วนใหญ่นะฮะอันดับแรกเลยที่เจอประจำก็คือเขาไทรเซราทอปเนี่ยชอบหายนะฮะเวลาซื้อก็ดูดีๆนะเขาข้างหนึ่งคือแพงมากคู่หนึ่งเนี่ยเป็นพันเลยนะจุดที่2เลยก็จะเป็นปืนใหญ่ที่อยู่ตรงหางตรงนี้นะฮะนี่ไอสีเงินเงินนี้เลยนะฮะก็ชอบหายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับเขาเนี่ยไอตัวข้างหลังนี้หายน้อยกว่าตัวข้างหน้านะฮะจุดที่3เลยผมว่าน่าจะเป็นตรงนอนี้นี่ตรงนอเล็กๆนี่ก็บางทีก็เจอแบบหักหายก็มีนะเพราะว่าผมก็เคยซื้อมาแล้วก็ไม่มีตรงนี้เหมือนกันนะฮะสำหรับวิธีการทำเป็นขาหุ่นยนต์ก็หางก็เก็บคล้ายๆตัวเสือเขี้ยวดาบเลยนะฮะแล้วก็หัวก็พับลงไปเหมือนกันแบบนี้ แค่นี้เลย <laughs> นะไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับตัวนี้หลังจากที่เราพับขาทั้งสองข้างได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็นำขาของทีเล็กที่เราประกอบไว้ตอนแรกมาเสียบตรงนี้เมื่อเราเสียบขาของหุ่นยนต์ให้ทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะฮะมันอาจจะดูยังไม่สมส่วนทางด้านข้างบนนะฮะข้างล่างก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสัตว์ตัวถัดไปที่เราจะทำการประกอบนะครับก็จะเป็นเจ้าแมมมอสสีดำตัวนี้นะฮะที่มีชื่อเรียกว่าจูแมมมอสนะฮะหน้าตาของเจ้าแมมมอสก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นคลิป insert ให้ดูนะฮะว่ารอบๆเป็นยังไงบ้างนะฮะส่วนจุดขยับเนี่ยบอกเลยว่าขยับได้โคตรเยอะนะฮะเจ้าแมมมอสตัวนี้นะครับผมว่าทำมาดูดีเลยนะฮะแต่ว่าคงไม่เท่เท่าตัวสีแดงนะฮะสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะมีก็คือหางนะ <laughs> แต่มันคงเป็นไปได้ยากนะการที่หุ่นยนต์ของเล่นจะมีหางเนี่ยมันน่าจะแปลกเกินนะฮะสำหรับการผลิตดีไซน์มาในสมัยก่อนนะฮะ ชิ้นส่วนในตัวแมมมอสนะครับก็น่าจะมีเยอะพอสมควรนะฮะโอกาสที่จะเจอแบบครบๆได้ก็คือถือว่ายากเหมือนกันนะฮะสิ่งที่มันสามารถถอดได้เลยก็คือ 1 คือสามารถถอดหัวแยกกับลำตัวได้นะฮะส่วนลำตัวก็ไม่สามารถถอดอะไรได้แล้วนะฮะนอกจากการแค่ขยับไปมาเฉยๆนะฮะไปเดี๋ยววางลำตัวไว้ก่อนเดี๋ยวแนะนำตรงส่วนหัวก่อนนะว่าต้องควรระวังอะไรบ้างถ้าเกิดเราซื้อหรือว่าอยากจะหามาสะสมนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะงาทั้งสองข้างนี้ก็สามารถถอดออกได้นะฮะและก็มีโอกาสที่จะหายได้สูงมากนะฮะส่วนที่2เลยก็คืองวงก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันนะฮะแต่ส่วนใหญ่มันชอบติดมากับหัวนะเวลาเจอนะฮะงาเนี่ยมันจะรู้สึกว่าหลุดง่ายกว่างวง พูดจาเริ่มผิดซับซ้อนกันแล้วนะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะที่สามารถถอดออกได้นะฮะคือหัวช้างเนี่ยถือว่าแพงนะเพราะว่าการหาโคเวอร์แบบแท้ๆเนี่ยคือยากนะฮะใครไม่ซีเรียสแบบแท้ก็ลองดูพวกงานแบบทำใหม่ก็ได้นะก็คืองานเรซินนั่นเองนะฮะก็สามารถมาทดแทนกันได้เหมือนกันนะฮะจุดขยับส่วนหัวของแมมมอสก็จะมีแค่งวงที่ขึ้นลงได้แบบนี้นะฮะกับไอ้ตรงด้ามจับที่สามารถพับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้นะฮะ อันดับถัดไปนะฮะเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการขยับต่างๆของลำตัวแมมมอสกันนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะมันสามารถกางออกได้แบบนี้นะฮะแป๊บนึงโอเคแบบนี้นะฮะก็จะกางได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือกลไกแรกนะฮะกลไกที่2ก็คือการกางไหล่ขึ้นมาได้แบบนี้นะฮะโอเคแล้วก็กลไกที่3ก็คือการบิดมาแบบนี้อันนี้ก็จะเอาไว้เล่นในโหมดไดโนแทงได้นะฮะเวลาเราทำเป็นโหมดรถถังนะฮะแล้วก็นำปืนมาเสียบตรงนี้นะฮะที่มันเป็นรูๆเนี่ยฮะกลไกที่4ก็คือการพับเอาแขนของหุ่นยนต์ออกมาก็คือนี่เห็นไหมมันจะมีแขนอยู่นะเราก็พับมาแบบนี้ได้เลยนะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะพับเข้าไปนะผมแนะนำให้งอมาแบบนี้ก่อนอ่ะแล้วก็ค่อยพับเข้าไปแล้วก็การประกอบเราเนี่ยง่ายขึ้นนะฮะเหมือนว่าผมจะลืมอะไรไปบางอย่างก็คือลืมเก็บหัวของ <laughs> เจ้าไทรเซอราทอปตัวนี้นะฮะไม่ใช่ดิทีเร็กหรือว่าไทแรโนซอรัสนะฮะก่อนที่เราจะทำการประกอบไอ้แมมมอสเข้าไปเราต้องเก็บตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะเปิดอกออกมาได้นะฮะแล้วเราก็เก็บเข้าไปแบบนี้มันก็จะโผล่หัวหุ่นยนต์มานะฮะแล้วเราก็ปิดอกขึ้นไปแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราเอาแมมมอสมาใส่กันเลยดีกว่าวิธีการใส่ก็คือตรงนี้มันจะมีเหมือนเดือยล็อกเห็นไหมก็ตรงนี้มีกิ๊บล็อกนะฮะสองข้างนะฮะเดือยล็อกตรงหลังนี้เราจะนำมาติดกับตรงส่วนตรงนี้นะฮะส่วนกิ๊บล็อกทั้งสองข้างของข้างๆตัวเราก็จะมาติดตรงนี้นะฮะกับฝั่งนี้นะฮะโอเคเราก็เสียบเข้าไปเลยส่วนข้างๆนี้ก็ประกบเข้าไปแบบนี้โอเคเราก็จะได้หน้าตาของหลังและมือและไหล่มันแล้วนะครับส่วนหางตรงนี้เราก็พับขึ้นตรงนี้ก็จะมีเดือยล็อกให้ล็อกกับตรงนี้โอเค ไปแบบนี้เลยนะเห็นไหมเท่ละข้างหลังเริ่มเท่แล้วนะตอนนี้เหลือแค่หน้าอกตรงนี้นะฮะแล้วก็การถืออาวุธต่างๆนะฮะสัตว์ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้านกภูเทอเทราโนดอนตัวนี้นะครับดีไซน์มันอาจจะดูอ่องๆไม่ค่อยเท่นะฮะถ้าเทียบกับ4ตัวที่ผ่านมานะฮะแต่ก็นะมันก็ทำได้แค่นี้นะครับเพราะว่าการดีไซน์ต่างๆเนี่ยคือเขาต้องดีไซน์ให้มันออกมาเป็นสัตว์แล้วก็สามารถนำไปประกอบเป็นหุ่นได้ด้วยนะฮะมันก็เลยออกมาหน้าตาเหี่ยวแห้งแห้งๆแบบนี้หน่อยนะสำหรับเจ้าตัวนกนะฮะสิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับสำหรับตัวนกนะครับก็จะมีแค่2อย่างนะครับก็คืออันดับแรกเลยก็คือปีกทั้งสองข้างที่สามารถถอดออกได้นะฮะเวลาเจอส่วนใหญ่ก็จะชอบไม่มีปีกนะฮะแล้วก็ขาที่เป็นปืนตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันนะฮะชิ้นส่วนที่เป็นขาหรือปืนนะฮะจะไม่มีการแยกซ้ายขวานะฮะคือได้มาก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะส่วนปีกนกนะครับจะเป็นซ้ายขวานะฮะดีไซน์จะไม่เหมือนกันเวลาซื้อก็อย่าลืมดูข้างดีๆด้วยนะเผื่อใครซื้อมาไม่มีปีกแล้วไปหาปีกทีหลังก็ระวังนะซื้อมามั่วซั่วไม่ได้นะเดี๋ยวใส่กลับไม่ได้นะสำหรับวิธีการประกอบก็คือง่ายๆเลยนะไม่ต้องอธิบายเยอะเห็นเดือยตรงนี้ไหมแล้วเราก็มาดูตรงอกไดจูจินตรงนี้เห็นไหมมันจะมีที่ต่ออยู่2จุดนี้เราก็นำไปประกบเลย รูข้างหลัง2รูตรงนี้นะครับของหุ่นยนต์ไดจูจินที่เป็นชิ้นส่วนของแมมมอสนะฮะเราสามารถนำขานกหรือว่าปืนนะฮะมาเสียบได้นะฮะเพื่อเหน็บเป็นอาวุธไว้เท่ๆแบบนี้นะครับโอเคเหน็บมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นไงหล่อเท่เลยนะฮะก่อนที่จะหล่อเท่เราต้องมาทำเข่าข้างๆให้เขากันก็คือการเปิดออกนั่นเอง1 2 3 จูเลนจ้าโอเคนี่แหละครบเสร็จบริบูรณ์นะฮะหน้าตาของหุ่นไดจูจินก็จะมีประมาณนี้นะครับก่อนที่จะนำอาวุธหรือว่าโล่ต่างๆมาเสียบนะฮะสิ่งแรกก็จะเป็นดาบเจ้าตัวนี้นะครับน่าจะมีชื่อเรียกว่าไดโนก็อตฮอนนะฮะถ้าเกิดจำชื่อไม่ผิดนะฮะและส่วนที่2ก็จะเป็นโล่นะฮะสำหรับการป้องกันนะครับที่มีชื่อเรียกว่าแมมมอสชิลนะฮะถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะพอดีว่าผมไม่เคยดูเรื่องนี้ <laughs> แค่ชอบแบบดีไซน์ก็เลยนำมารีวิวให้ดูในคลิปนี้นะฮะวิธีการติดอาวุธเข้ากับหุ่นก็ง่ายๆนะฮะไม่มีอะไรยากนะฮะชิ้นส่วนดาบเราก็สามารถนำไปติดตรงมือฝั่งทางด้านขวาของหุ่นยนต์ได้เลยนะฮะและฝั่งซ้ายมือของหุ่นยนต์นะครับเราก็นำโล่หัวแมมมอสไปติดได้เลยนะฮะและเมื่อเราประกอบหุ่นยนต์ DX Daizyujin เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้หน้าตาหุ่นออกมาประมาณนี้เลยนะฮะหลังจากที่ใส่อาวุธอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะดีไซน์สมัยก่อนเนี่ยคือโคตรเท่อันนี้ประมาณ30กว่าปีแล้วนะทุกคนดีไซน์ก็ถือว่ายังดูล้ำสมัยนะฮะถ้าเทียบกับหุ่นยนต์สมัยนี้ก็คือ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงละกันนะฮะอันนี้ผมหมายถึงหุ่นยนต์เซนไตนะไม่นับแบบกันดงกันดั้มอะไรนี้นะอันนั้นมันเท่เกินนะอันนี้คือมันคือดีไซน์หุ่นยนต์ที่ นำสัตว์ต่างๆ มารวมกันแล้วได้ดีไซน์หุ่นยนต์แบบนี้คือมันเท่มากนะในสมัยก่อน ถึงผมจะไม่ทันได้ดูก็เถอะนะ แต่ก็รู้สึกชอบดีไซน์เจ้าตัวนี้นะฮะมันดูแบบทรงพลังดูแบบบึกบึนดีนะ ไม่ใช่มาผอมแห้งแรงน้อยเหมือนหุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้นะ และสำหรับใครที่อยากได้หุ่นยนต์ไดจูจินตัวนี้นะครับทางร้านผมก็มีจำหน่ายอยู่นะครับประมาณ 3-4 ตัวนะฮะก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะฮะว่าชอบแบบไหนนะฮะแต่ละตัวก็จะมีราคาที่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าของบางชิ้นเนี่ยแท้ทั้งชุดเนี่ยก็จะแพงที่สุดนะฮะบางชิ้นอาจจะเขาไม่แท้บ้างงาไม่แท้บ้างก็ผสมปนไปนะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมมารีวิวหุ่นยนต์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะไปตามอ่านแล้วก็พิจารณาดูแล้วกันว่าอยากรีวิวไหมนะอันไหนที่อยากรีวิวก็อาจจะ <laughs> เอามารีวิวให้ดูนะฮะแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลมานิดๆหน่อยๆด้วยนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้อะไรเยอะแยะถึงขั้นแบบจริง ๆ เลยเพราะว่าเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ดูแทบไม่จบนะคือดูไปผ่านๆงั้นๆนะก็อาจจะพูดแล้วติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะในคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าลองหัดถ่ายสไตล์ใหม่ๆบ้างลองรีวิวสไตล์ใหม่ๆบ้างก็ออกมาประมาณนี้ <laughs> ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ดีมากก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพยายามพัฒนาเรื่อยๆแล้วกันนะฮะแล้วคลิปนี้อาจจะดูสู้ชีวิตหน่อยก็นะฝากติดตามมันด้วยอยากเห็นผมรีวิวตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวจะไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็นำมารีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะ